โรงเรียนบ้านโคกตาเป็นโรงเรียนประถมขนาดใหญ่ประจำอำเภอสุไง่าปาดีจังหวัดนาราธิวาสเป็นโรงเรียนประจำศูนย์เครือข่ายอำเภอสุไง่าปาดีเป็นโรงเรียนในฝันรุ่นที่สองและได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลสีประจำโรงเรียนคือฟ้าเหลืองดอกไม้ประจำโรงเรียนคือดอกราชพฤกษ์ตราประจำโรงเรียนคือหนังสือคบเพลิงตรงกลางมีอักษรย่อคอต่อ ประชารงเรียนคือความรู้ดีมีความสัตย์เป็นคุณสมบัติของคนดีํคำขควัญของโรงเรียนคือคุณธรรมเด่นเน้นวินยัยใฝ่ศึกษาพัฒนาตนเองเอกลักษณ์ประจำโรงเรียนบ้านโคกตาภูมิทัศน์ร,ร่มเย็นงามเด่นคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านโคกตายิ้มง่ายไหวางามสลามสวยโรงเรียนบ้านโคกตาเริ่มเปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่1กรกฎฐฐาคมพุทธศักราช2,466จัดการศึกษาสองระดับคือ ระดับประถมวัยและระดับประถมศึกษามีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น826คนมีนายบุญชูราชวัณดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนางอรินดาตอหะและนายสุไหมีสาสัตธาดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น55คน โรงเรียนบ้านคูกตามีกระบวนการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาโดยการประเมินผลการใช้หลักสูตรทั้งนี้โรงเรียนได้ประกาศใช้หลักสูตรสถานศึกษาพุทธศักราช2561ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช2562ตามหลักสูตรแกนกลางพุทธศักราช2551มีกระบวนการบริหารจัดการการเรียนรู้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานหลักสูตรและวิชาการ และกระบวนการนิเทศการเรียนการสอนอย่างต่อนเนื่องโรงเรียนบ้านพคตตาส่งเสริมครูให้ปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มตามศักยภาพโดยส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้พัฒนาตนเองมีความสามารถในการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลายโดยเน้นทักษะกระบวนการคิดและการปฏิบัติงานจริงของผู้เรียนวางแผนการจัดการเรียนรู้และปฏิบัติงานตามแผน ผลิตและใช้สื่อที่หลากหลายและทันสมัยเพื่อใช้ในการเรียนการสอนกระตุ้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงสามารถสรุปองค์ความรู้และนำเสนอผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและชุมชนได้และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยให้ข้อมูลสะท้อนกลับแกค่ครูผู้สอนโดยใช้กระบวนการนิเทศการเรียนการสอน ซึ่งประกอบด้วยการนิเทศและเยี่ยมชั้นเรียนโดยผู้บริหารหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้หัวหน้าสายชั้นและครูด้วยกันเองอย่างกลยานมิตรดำเนินการนิเทศกำกับติดตามและให้คำแนะนำแก่ครูจัดทำรายงานผลการนิเทศและนำผลการนิเทศไปแก้ไขปัญหา มีการประเมินตรวจสอบผู้เรียนจากสภาพจริงอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพโดยใช้วิธีการวัดผลและการประเมินผลใช้เครื่องมือที่หลากหลายให้เหมาะสมกับเป้าหมายการจัดการเรียนการสอนและดำเนินการอย่างเป็นระบบเช่นการทำแบบทดสอบตามตัวชี้วัดการตรวจชิ้นงานของนักเรียนตามสภาพจริงโดยใช้เกณฑ์การประเมินรูบริกที่ชัดเจนการนำเสนอผลงานในชั้นเรียนผู้เรียนและผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการประเมินชิ้นงานหรือผลงาน และให้ข้อมูลผลการประเมินย้อนกลับแก่ผู้เรียนเพื่อให้รับทราบความสามารถที่แท้จริงครูให้คำแนะนำเพื่อการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาผู้เรียนในเชิงบวกเป็นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการเรียนรู้และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูผู้เรียนและผู้ปกครองและครูนำผลการวัดและการประเมินผลมาทำวิจัยในชั้นเรียนด้วย คูยังมีความสามารถในการเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนนอกจากนั้นมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนอกห้องเรียนโดยใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกโรงเรียนเช่นศึกษาค้นคว้าในห้องสมุดการสืบค้นเรียนรู้ด้วยตนเองผ่านสื่อเทคโนโลยีในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์และห้องประชุม เชิญวิทยากรและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ mm. เช่น mm. การทำอาหารและขนมไทย mm. การให้ความรู้เรื่องยาเสพติด mm. การเรียนรู้อันตรายจากไฟไหม้และการช่วยเหลือตนเองเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ภัย mm. จากเชื้อโรคต่างๆที่ทำให้เกิดการเจ็บป่วย mm. เป็นต้น กิจกรรมที่ประสบความสำเร็จของโรงเรียนบ้านโคกตาได้แก่นักเรียนและครูโรงเรียนบ้านโคกตาได้เข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือโลกกิจกรรมการเรียนรู้สู่โลกกว้างของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6 กิจกรรมส่งเสริมด้านกีฬาฟุตบอลนักเรียนและครูโรงเรียนบ้านทุกตา ได้รับการคัดเลือกเปิดโลกทัศนณประเทศดูไนดารุสลางในกิจกรรมยุวทูตความดีนักเรียนผ่านการคัดเลือกการแข่งขันทักษะวิชาการศิลปะหัตกรรมระดับภาคณจังหวัดนครศรีธรรมราช นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศการวาดภาพระบายสีในหัวข้อต้นไม้แห่งรักได้รับรางวัลจากพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี